รู้รักษ์ประจักษ์ภาษา ขอเสนอคำว่า ตาปลา คำว่าตาปลาสามารถแบ่งออกได้เป็นสองคำก็คือคำว่าตาและคำว่าปลา ตาครับ เราสามารถหาความหมายได้สองความหมายครับนั่นคือตาที่มีลักษณะเป็นของคำนามครับ และตาอีกความหมายนึงครับก็คือตาที่มีลักษณะเป็นของอวัยวะครับ
ตาที่เป็นคำนามหมายถึง พ่อของแม่หรือสามีของยาย
ตาที่เป็นอวัยวะหมายถึงอวัยวะส่วนหนึ่งสำหรับคนและสัตว์ทำหน้าที่ในการมองเห็น
ปลาหมายถึงสัตว์น้ำเลือดเย็นที่มีกระดูกสันหลังใช้เหงือกในการหายใจครับ
ตาปลาหมายถึงผิวหนังที่ด้านของปลาเป็นไตปลาขึ้นมาเหมือนกับตาของปลาครับ
เกิดขึ้นเนื่องจากแรงกดหรือเสียดสีนานๆมักเป็นบริเวณฝ่าเท้าหรือนิ้วเท้า
ตาปลาในความหมายโดยนัยหมายถึงการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยไปกระทบปมด้อยหรือเรื่องที่เขาไม่พอใจ
ทำให้ไม่พอใจและเจ็บใจเช่น
นายไปเหยียบตาปลานายเขาเข้าหรอ เขาถึงได้ถูกย้ายน่ะ
คนเราต้องเจ็บเศษความทรงจำก็ยังต้องเก็บครั้งแล้วครั้งเล่ากับละครที่น้ำเน่า ชีวิตผมเหมือนกับละครช่องเจ็ดรถเคลื่อนขบวนไปที่แจ้งวัฒนะเธอไม่ได้ต้องการใดเธอต้องการแค่